เจ้าชายสิทธัาถนะพระพุทธเจ้าเราสมัยเป็นโพธิสัตว์นะเคยเกิดเป็นพญานาคเป็นภูริทัตตพญานาคชื่อเดียวกับหลวงปู่มั่นชื่อภูริทัตตะ,ะ,ะท่านอยากถือศีลก็ขึ้นมาบนโลกมนุษย์นี่ยอยู่ในเมืองพญานาคเนี้นาคสาวๆมันกวนนะเลยหนีขึ้นมาอยู่ ในโลกมันุษ่์มาอยู่คนเดียวแสดงร่างกายเป็นงูะเป็นงูเหา่างูอะไรแบบเนี้ยขึ้นเป็นพญานาคขึ้นมาก็ไม่สงบนะคนต้องพิ่งมากลับมาไหวเหมือนที่นครพนมอะพญานาคลำบากนะคนกวนทั้งวันะที่พระธาตุพนมมีนะม่ใช่ไม่มีเล่าให้ฟังเอาไหมเอาอย่าฟังเลยรอบ นะอยากให้รู้ว่าอยากมีหลายอยานะ่างนะพญานาคมีบางบางตัวนะเป็นเทวดาชั้นต่ำนะเทวดาชั้นจตุบางพ่อก็เป็นกึง่งเดรัจฉานเป็นอะไรมีหลายแบบหลายดีกรี ตอนท่านเป็นพญานาคนะขึ้นมาจำศีลหมองูมาเจอท่านโอ้จับเอาไปเล่นกลดีกว่าเอาไปใครเคยดูสมัยก่อนนะมีงูเหา่าสู้กับพังพรใครเคยเห็นไหมยกมือให้ดูหน่อยสิมีไหมเมื่อก่อนที่สนามหลวงมีนะงูเห่ากับพังพรเขาอยางโฆษณาขายยานะ โฆษณาอยู่นะนานเรายังเด็กๆเราก,ก็ไม่ลอดูจะดูงูสู้กับพังพรมันพูดอยู่นานนานนานคนส่วนหนึ่งก็ไปคนใหม่ก็มาเสร็จแล้วถึงเวลาเอางูออกมางูนะปล่อยพังพรออกมาปุบพอสองตัวเจอกันจับเข้ากรงแล้วก็โฆษณาตอ่นะอไอหมองูนั่นก็คงจะอยากจับงูไปทําแบบเดียวกันแหละเอาไปเล่นปลาหีให้คนดูแล้วจะได้เก นี่พญานาคอะไม่ใช่งูกระเจอกเห็ไหมอีตานี่ตาหมองูไม่รู้เรื่องก็จับท่านถ้าอยอมให้จับนะเอาไปทรมานอย่างนู้นอย่างนี้นะท่านก็ทนจนบาดเจ็บอะไรเนะนี้ยทนไม่เล่นงานจนทั้งญาติญาติท่านมาตามมาช่วยกลับไปเนี่ยท่านถือศีลมาเพศตายเป็นตาย ถูกเขาทรมานยังไงก็ไม่ทำ้ายเขาแต่ทำ้ายเขานี่ง่ายมากถือศีลเนี่ยหมายถึงว่าเรามีโอกาสทำชั่วแล้วเราไม่ทำนะถ้าไม่มีปัญญาทำชั่วหรือไม่มีโอกาสทำชั่วแล้วไม่ทำานะไม่เรียกว่าถือศีลนะอย่างสุนอายุเก้าสิบปีเห็นสาวๆแล้วอยากข่มขืนแล้วทาไม่ไหวทำไม่ได้เดินยังไม่ไหวเลยอันนี้ไม่เรียกว่ามีศีลนะ เรียว่าไม่มีปัญญาทำชั่วนะเห็นของตกอยู่ไม่มีคนเห็นนะหยิบได้ก็เอาไปได้เลยอย่างเงี้ยถ้าไม่ใช่ของเราไม่เอาอย่างนี้เรียกว่าเราถือศีลนะมีโอกาสทำชั่วเราไม่ทำนะมีกําลังที่จะทำชั่วได้แล้ไม่ทำอย่างนี้ทเรียกว่าเราเจตนางดเว้นศีลนะเบื้องต้นเนี่ยเป็นเรื่องของการเจตนางดเว้นการทำบาปอกุศล ต้องตั้งใจไว้ก่อนนะเตือนด้วยความหวังดี